เอาละค่ะมาดูข่าวบันเทิงของเราดีกว่าข่าวแรกนะคะจะพาไปดูทนายหนุ่ม
อืม อ่า
เป็นทนายในจอนะคะแต่ว่านอกจอเขาเป็นพระเอกในใจเราจ้า
ค่ะ
หนุ่มตรีภรภัทรกับละครเรื่องใหม่ล่าสุดสงครามสมรส
อุ้ย อุ้ยน่าดู
เรื่องนี้นะคะน้องตรีรับบทเป็นทนายหนุ่มนะคะประชันกับแม่แอฟหรือว่าคุณแอฟทักษอรค่ะก็คือคุณแอฟเนี่ยเขาไปมีสามีคุณชาคริตใช่ไหมคะในเรื่องอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพี่วันดีคืนดีพี่ชาคริตก็ไปมีแบบภรรยาน้อยแต่งงานก็ต้องฟ้องร้อง
อุ้ย ใช่ค่ะ
ก็เลยไปว่าความนะคะกับให้ทนายความหนุ่มหล่อหนุ่มตรีมาว่าความให้
ค่ะ
ว่าความไปมาอย่างไม่รู้ปิ๊งรักเห็นใจกันนะคะเรื่องนี้หนุ่มตรีบอกว่ายากทั้งบททนายยากทั้งการ
อุ้ย
part แบบว่าเป็นคุณพ่อเพราะในเรื่องเนี่ยคุณแอฟเขาก็มีลูกติดมาด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
นะคะส่วนคุณแอฟเนี่ยนะคะน้องตรีก็บอกว่ายกให้เป็นแบบนางฟ้าไปเลย
ว้าว
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปฟังทนายหนุ่มเขาเปิดใจเลยดีกว่าทนายในจอนะคะแต่เรื่องจริงเนี่ยเขาเป็นพระเอกในใจเราจ้ะ
เฮ้ย
ก็สำหรับสงครามสมรสนะครับ สิ้นสุดการรอคอยสักที 18 นี้ 18 มีนาคมนี้ได้รับชมเป็นตอนแรกแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะเรื่องนี้อย่างที่บอกเลยมันมีความแบบมันท้าทายมากกว่าเรื่องที่ผ่านมาด้วยการที่เราต้องเป็นทนายด้วยมีลูกด้วย แล้วก็ คอยเปรียบเสมือนต้นไม้ที่คอยป้องกัน ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาทำร้ายกับคุณบัวด้วย คุณบัวก็เปรียบเสมือนนกที่เราเป็นคอยคุ้มกันเกาะคุ้มกันให้เขาอะไรอย่างนี้ ก็หนักมากๆนะถามว่าเรื่องนี้หนักมากๆไหมก็หนักมากๆในการอ่านบทในการทำการบ้านในการว่าความอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะยากด้วยภาษาที่เราใช้มันค่อนข้างที่จะยากมากๆด้วยครับก็คือในศาลนี่แหละครับที่ได้หนักใจก็คือในศาลแล้วก็เวลาพูดถึงเรื่องกฎหมายต่างๆขบวนกฎหมายต่างๆหรือความเป็นหลักการความมีสาระอะไรเงี้ยแล้วก็พูดให้เข้าใจพูดให้ทุกคนเคลียร์ชัดเจนอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวเราก็ซึ่งเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งมากๆเลยก็เข้มข้นมากๆครับศาลแรกก็เหมือนเราเขาเรียกว่าเราลองของดีกว่าไม่ได้ลองของลองครั้งแรกเพราะเราไม่เคยเข้ามาในศาลหมายถึงว่าแบบเข้าไปว่าความอะไรเงี้ยมันก็จะมีการตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่พอเราตั้งสติเราอยู่กับมันได้แล้วเรา ตีความดีๆของเราว่าเรานี่คือพื้นที่ของเราเราก็จะขับเคลื่อนไปได้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรครับจริงๆเวิร์กช็อปนานไหมเวลาเข้าศาลเนี่ยผมใช้เวลาในการอ่านบทหรือการทำการบ้านประมาณ1เดือนเลยอะ นานอยู่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมต้อง1เดือนด้วยสระภาษาที่เราต้องใช้ประมวลกฎหมายต้องพูดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง
อืมกฎหมายแบบนี้ไม่คิดเลย
ก็ไม่คิดเลยไม่คิดเลยจริงๆไม่เคยคิดเลยอะไรเงี้ยก็มีการทำ research นะไปการ observe มาดูว่า ทนายเขาเป็นยังไงในศาลเขาเป็นยังไงผู้พิพากษาเป็นยังไงคนแต่ละคนมีบุคลิกยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามดูให้สุดเราก็ต้องเอาเขาเรียกอะไรเราต้องทำให้ลูกความชนะให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่คำว่าชนะนั้นเราต้องอยู่ในความถูกต้อง
ใน part แบบการมีลูกล่ะแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบทมันโตขึ้นแบบมากๆเลยเนาะ
อือฮึ อือฮึ โตมากๆโตแบบโตมากๆจริงๆโตแบบก้าวกระโดดที่แบบ หวังใจว่าเรื่องอื่นคงเล่นเป็น bad bad เด็ก ๆ ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็กลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยก็ข้ามขั้นมาถึงขั้นนี้ก็น่ารักครับน้องมะลิกับน้องเจ้าคุณถือว่าเป็น คลื่นลูกใหม่จริงๆน้องเจ้าคุณนี่อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆน้องมะลิด้วยก็คือน่ารักมากๆสำหรับการเป็นพ่อลูกกับน้องมะลินี่น่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนดูจริงๆมีความพ่อลูกจริงๆครับก็ไม่เชิงว่าโปรยเสน่ห์ไม่โปรยเสน่ห์ครับจะทำอะไรต้องขออนุญาตลูกก่อนอย่างที่ทุกคนเห็นครับเดินมาคือนางฟ้าอยู่แล้วแม้กระทั่งยืนอยู่ตรงนี้ก็ยังนางฟ้าเลยก็ ร่วมงานกับพี่แอฟก็ดีมากๆครับพี่แอฟก็เป็น professional คนหนึ่งเป็นแบบ เบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเลยสำหรับ ในวงการไทยเนอะเราก็ดีใจที่เราได้ร่วมงานกับพี่เขาแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับพี่เขาได้รับอะไรดีๆจากพี่เขาอะไรเงี้ยครับในละครก็ดีครับเพราะว่าตัวจริงเราก็มีความเขินอยู่แล้วแต่พอเราอย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็ต้องตัดให้ขาดเวลาเขาไป5 4 3 2เราเป็นในฐานะตัวละครแล้วเราก็คือทาวินเขาคือคุณบัวบงกชแต่พอ cut แล้วคือพี่แอฟกับน้องตรีอะไรเงี้ยครับ ด้วยความเป็นเขาเรียกว่าอะไร กุลสตรีที่แบบเหมือนกุลสตรีไทยที่เพียบพร้อมที่แบบเหมือนผ้าพับไว้อะไรเงี้ยบางทีเราทำอะไรเราก็ต้องเกรงใจแบบระมัดระวังอะไรเงี้ยครับนิดนึง
อ
หล่อจริงนะคะดิฉันได้ดูโอ้โหบทบาทดีมากเลยค่ะแม่จูม
ืม ไม่เรื่อง
ตอนที่เขาเล่นว่าความเนี่ยดิฉันแบบก็เล่าใจจังเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้ นี่ดูเขาว่าความหรือดูความหล่อเขาอย่างเดียวเนี่ยลูก
ดูไปหมดเลยนะคะดูทุกมุมทุกซอกเลยค่ะแม
อ่าอ่ะ
่